จากใจรักงานโครเชต์ แล้วก็ฝึกทำ กระเป๋าใบนี้ ใช้ได้ทั้งแบบไม่มัดปาก แล้วก็ ใช้เป็นแบบมัดปาก เป็นไหมพรมแบบนิ่ม กว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นก็ใช้เวลาอยู่นะคะ อันนี้สะพายข้างได้แล้วก็คล้องคอได้ ส่วนใบนี้ กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ใช้ไหมนิ่มเหมือนกันกับสีแดงนะคะ แต่ว่าใช้สองเส้นแบบนี้ค่ะ เขาแมทสีกันมาได้แบบถูกใจแล้ว แล้วก็รุ่นนี้ก็ใช้วิธีการถักแบบง่ายๆค่ะ ง่ายๆเลย ก้นกระเป๋า อยากทำให้ดู จิ้ม แล้วก็ควัก แล้วก็ดึงผ่าน แค่นี้ค่ะ ใช้เข็มเบอร์ 4 จิ้มแล้วก็ควักแล้วก็ดึงผ่าน ง่ายๆเลยค่ะรุ่นนี้ใช้แค่แบบนี้แบบเดียว จิ้ม ควักแล้วก็ดึงผ่าน กระเป๋าใบนี้ ความสูง ที่รุ่นนี้ทำมานะคะ อยู่ที่10 นิ้ว แล้วก็ความยาวก็ ประมาณ10 นิ้วเหมือนกัน ถ้าได้ขาตั้งกล้องที่ ทำออกมาแล้วได้มุมพอดีแล้วเห็นเด่นชัด ก็จะทำให้ดูทุกขั้นตอน เป็นความภูมิใจอย่างยิ่ง ที่จะได้ถ่ายทอดการถักโครเชต์ ทำหลายชิ้นงานนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกระเป๋า ก็จะทยอย โชว์ผลงานออกมาเรื่อยๆมีความสุขที่ได้ เล่าให้ฟัง จากงานอดิเรก ที่ชอบทำที่ใจรัก ถึงแม้จะยาก ก็ฝึกฝน จนได้ผลงานออกมาเป็นที่ยอมรับ <laughs> คือขายได้นะพี่น้อง <laughs> ขายได้เงินเข้ากระเป๋าเล็กๆน้อยๆก็ภูมิใจเนาะค่ะ ก็ มาทำให้ดูเล็กๆน้อยๆหลังจากนี้จะเริ่มทำให้เสร็จสมบูรณ์เป็นคลิปเดียวทุกขั้นตอน จนเสร็จสมบูรณ์ เจอกันใหม่ เร็วๆนี้คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ